สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กรกฎในเดือน พฤศจิกายนพ.ศ. 2567 นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่สี่ดาบนะครับผมโอ้โห ดูมันไม่ดีเลยนะแต่จริงๆแล้ว เราต้องดูบริบทต่อไปความจริง เราจะพูดนะว่าไพ่ใบที่สองก็ อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดดีกว่านะแต่ มันจะเซอร์ไพรส์ไพ่ใบที่สามนั่นแหละเดี๋ยวเรามาพูดกันยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไม่ต้องคิดมาก ไพ่ใบแรกจริงๆไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่า อดีต 2-3 เดือน4 เดือนหรือว่าจะเป็น1 เดือนก็ได้จริงๆจะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย คืออดีตไพ่ใบที่2คือปัจจุบันไพ่ใบที่3คืออนาคต แล้วอดีตเนี่ยมันทำนายไกลไหมหรือว่าไม่ไกลจริงๆประมาณ 2-3 เดือนอดีตที่ผ่านมาไพ่ใบที่2ก็คือช่วงปัจจุบันคือ1 เดือนก็คือ เดือนพฤศจิกายนหรือว่าจะเป็น ก่อนหน้านี้สัก1 เดือนหรือว่าจะอนาคตไปอีก1 เดือนก็คือภายใน3 เดือน3 เดือนนี้ก็คือเล็งเดือนพฤศจิเป็นหลักไพ่ใบที่3คืออนาคตที่ถัดจากเดือนพฤศจิเป็นต้นไปก็คือ พวกอนาคตอีก3 เดือนข้างหน้าที่หลังจากเดือนพฤศจิก็คือธันวามกราอะไรอย่างนี้นะครับผม ผมจะเริ่มทำนายพื้นดวงลงไปในการทำนาย3ใบเป็นต้นไปผมจะเริ่มทำนายพื้นดวงในการ3ใบเลยนะครับผม ก็ จะเริ่มทำนายเลยเพื่อเป็นการเสียเวลา พื้นดวงผมจะรวมไปด้วยเลยนะก็ไพ่ใบนี้ถ้าถามว่าทำนายพื้นดวงเป็นอย่างไร พื้นดวงของไพ่ใบนี้คือจริงๆแล้วจะบอกว่า ไพ่ใบนี้เนี่ยสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้หมายถึงการที่นิ่งๆไม่ทำอะไรแล้วก็ใช้ความคิดแต่บางทีความคิดมันก็หมายถึงการหยุดพักได้ด้วยจึงบอกว่า ไพ่ใบนี้จริงๆไม่ค่อยเกี่ยวกับราศีกรกฎเท่าไหร่แต่มันหมายถึงราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่จริงๆแล้ว นิ่งสยบความเคลื่อนไหวอันนี้ผมไม่รู้พูดผิดหรือเปล่านะแต่มันหมายถึงว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยใช้ เขาเรียกว่าไม่ค่อยใช้ กำลังสักเท่าไหร่ในการที่จะตัดสินปัญหาทุกๆอย่างแต่ใช้สมาธิใช้อารมณ์ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดอารมณ์แบบว่าเฮ้ยฉันใช้อารมณ์ในการควบคุมอะไรอย่างนี้นะหมายถึงว่าใช้อารมณ์ภายในมันหมายถึงว่าถ้าเราพูดถึงศาสนาเซน มันก็หมายถึงว่าใช้ แหมก็อย่างที่พูดไปครั้งแรกว่าใช้ ความสงบเนี่ยแหละ ควบคุมทุกๆอย่าง ใช้โลกภายในหรือจิตภายในเนี่ยควบคุมโลกภายนอกซึ่งมันหมายถึงเนี่ยแหละคือจุดหนึ่งที่ผมจะบอกว่า ถ้ามันไม่ใช่หมายถึงว่าราศีกรกฎทุกคนเนี่ยจะมีแบบนี้นะถ้าบางคนฝึกมามันจะกระตุ้นได้เร็วมันหมายถึงว่ามีเซนส์นั่นเองตรงนี้นะถามว่าถ้าเราใช้อารมณ์ภายในอารมณ์ภายในหมายถึงว่าอารมณ์ตัวดีนะในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างของภายนอกได้ เซนส์จะปรากฏเซนส์คืออะไร ถ้าคุณมีเซนส์เนี่ยคุณสบาย ผมพูดคำเดียวไม่ว่าคุณจะร่ำรวยพันล้านหรือยังไงแต่ถ้าจิตใจภายนอกคุณเนี่ย ยังเขย่าเหมือนน้ำไอ้จิตใจภายในคุณยังเขย่าเหมือนน้ำ ไม่ work เพราะว่าเขามีบอกว่าถ้าคุณได้เงินพันล้านมาเอาพันล้านเลยนะ แต่ว่าภายนอกไอ้ภาย พันล้านมาเนี่ยแต่จิตใจยังเขย่าเป็นแบบน้ำนี้มันก็ไม่ดีหรอกเพราะว่า ถามว่าได้เงินมารักษาอยู่ไหมเราพูดถามแค่นี้ เพราะฉะนั้นยังบอกว่าได้เงินมาแต่รักษาไม่อยู่ก็ไม่มีประโยชน์ แต่ว่าถ้าตัวภายในนี่มันไม่เขย่าหมายถึงว่าจิตใจภายในมันไม่เหมือนน้ำที่เขย่าอ่ะ ยังไงนะแทนที่จะรักษาอยู่ด้วยแต่ว่ามันก็ยังหาเพิ่มได้นั่นเอง มันหมายถึงว่าถ้าราศีกรกฎเนี่ยมีความเร้นลับในตัวผมจะบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยมี ดาวจันทร์หรือว่าดวงจันทร์เนี่ยเป็นดาวประจำซึ่งดวงจันทร์มันหมายถึงอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลง เราต้องควบคุมน้ำขึ้นน้ำลงของดวงจันทร์ให้ได้ เพราะว่าดวงจันทร์มันหมายถึงดาวเพศหญิง เพศหญิงในที่นี้คือเพศแม่ เพศแม่ในที่นี้บางทีแม่ก็มีความเกรี้ยวกราดมีความใจดีมีอารมณ์อาทรอะไรต่างๆเพราะเพศแม่อย่างน้อยก็เป็นเพศหญิง แต่ผู้หญิงไม่แน่นอนนะผมจะบอกไว้ก่อนผู้หญิงนี่ทำไมถึงปกครองอะไรไม่ได้สู้ชายเพราะว่าชายนี่มันแน่นอนกว่าชายนี่มันแบบว่ามันอารมณ์มั่นคงกว่าเพราะเขาไม่มีเรื่องอะไรหยุมหยิมหยุมหยิมที่แบบว่าเกี่ยวกับระบบภายในจึงบอกว่าดวงจันทร์เนี่ยมีเซนส์แต่ส่วนใหญ่จะควบคุมไม่ได้บางทีถ้าเซนส์แตกไม่ใช่สิอารมณ์แตกซ่านไปเนี่ยบางทีอารมณ์ตรงนั้นมันจะควบคุมอะไรไม่ค่อยอยู่ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าอารมณ์นิ่งหรือว่าสภาวะภายในนิ่ง ตรงนั้นเนี่ยก็จะทำให้สามารถเขาควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกับเป็นพระเจ้าใช้คำนี้เลยนะพระเจ้าได้เลยพระเจ้าในที่นี้หมายถึงพระเจ้าที่ควบคุมโลกภายในของตัวเอง และถามว่าถ้าควบคุมโลกภายในตัวเองได้เป็นไงภายนอกคุณสยบได้หมด ไอ้ตรงนี้ผมพูดทำขั้นลึกหน่อยนะ แต่ว่า ไอ้ตรงเนี้ย ถามว่ามันคือนิ่งๆถ้าเราทำนายดวงจรมันคือนิ่งๆแต่ถ้าเราทำนายราศีกรกฎที่เป็นพื้นดวงต่อ ราศีกรกฎเนี่ยไม่ว่าคุณจะซื้อหุ้นคุณจะซื้อหวยคุณจะแทงอะไรแล้วแต่นะ หรือบางทีคุณจะ ลงทุนที่ดินลงทุนของเก่า ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับการลงทุนทั้งหมดหรือว่าเก็งราคาขึ้นลงของอะไรแล้วแต่ คุณมักจะทายถูกซะส่วนใหญ่บางทีคุณบอกว่าอุ้ยทายผิดทำไงดีทายผิด1ครั้งแต่ทายถูก10ครั้ง เอาผมใช้คำนี้นะต้องว่าแทง11ครั้งหรือแทง15ครั้งก็ได้ทายถูกส่วนมาก ยังไงคุณก็ได้กำไรซึ่งบอกว่าถ้าทายถูกมากเนี่ยยังไงคุณก็ได้กำไรเนี่ยคือข้อดีของราศีกรกฎมันหมายถึงจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องถ้าเราพูดแบบตามหนังสือทำนายแบบหนังสือเอาแบบหนังสือที่เขาหนังสือโหราศาสตร์อ่ะเขาบอกว่าราศีกรกฎจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่อง การเสี่ยงก็แล้วกันซะส่วนมากอย่างนี้นะเพราะว่าเกิดจากเซนส์ตัวเองแต่ถามว่าถ้าเซนส์มันเกิดจากทางไหนเซนส์มันก็เกิดจากการที่เราควบคุมปัจจัยเราควบคุมโลกภายในของตัวเองได้ถ้าเราควบคุมโลกภายในตัวเองไม่ได้ภายนอกอย่าไปหวังเลย เนี่ยคือผมบอกเคล็ดลับสถานฟ้าเคล็ดลับสุดยอดให้แล้วนะไม่ใช่แค่ราศีกรกฎอย่างเดียวที่สามารถทำได้ ถ้าราศีทุกราศีควบคุมโลกภายในตัวเองได้ รวย แต่กรกฎนี่จะพิเศษหน่อยเพราะเซนส์แรง เพราะเป็นราศีแห่งผู้หญิง ราศีกรกฎเป็นอะไรอีกผมจะบอก ราศีกรกฎเนี่ยแนะนำให้ซื้อพวกเกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหา แต่ผมไม่แนะนำนะผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆดีกว่าไม่แนะนำดีกว่า ในที่ดินอสังหาหรือว่าเกี่ยวข้องกับของเก่าของมีค่าไว้ เพราะว่าคนพวกนี้จะมีเซนส์ว่าซื้อถูกแล้วมันจะขึ้นเยอะได้ผมประมาณนี้นะ เนี่ยคือลักษณะของราศีกรกฎพวกที่มีเซนส์พวกที่สามารถคาดการณ์อะไรได้ล่วงหน้าได้อย่างดี อย่างหนึ่งคือสายมูก็ต้องมาหาราศีกรกฎพวกที่สายมูแบบตัวพ่อตัวแม่พวกที่อะไรต่างๆพวกที่แบบมีเซนส์แบบลึกลับนะครับผมและยังจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเกี่ยวข้องกับ เรื่องพิธีกรรมอะไรพวกนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับชีวิตอะไรพวกนี้ของราศีกรกฎมันจะมีเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้ซะมากหรือต้องเคยเห็นอะไรประสบการณ์อะไรแปลกๆเกี่ยวข้องกับสิ่งพวกนี้พิธีกรรมอะไรตั้งแต่ตอนเด็กมันจะเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้นะครับผม พอไพ่ใบที่3ผมจะเปิดให้ดู แต่เรามาดูไพ่ใบนี้กันดวงจรดีกว่าพูดมายาวแล้ว ไพ่ใบนี้หมายถึง3ดาบปัก4ดาบที่4อยู่ใต้โลง จริงไพ่ใบนี้มันหมายถึงคุณทำอะไรไม่ได้ในช่วงที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เอาสัก3เดือนก่อนนะ3เดือนจนถึงเดือนล่าสุด ก่อนที่จะถึงเดือน อะไรวะพฤศจิกาก็คือ ประมาณนั้นนะประมาณก่อนเดือนพฤศจิกา ทำอะไรไม่ได้ จะบอกว่าที่ผ่านมานี่ถ้าใครทำธุรกิจเศรษฐกิจไม่ดีเลยนะ เศรษฐกิจมหภาคโดยรวมก็ไม่ดี ตัวเองทำธุรกิจก็ค่อนข้างนิ่งๆ คิดอยากจะลงทุนแต่อยากมากเลย แต่ก็ไม่ได้ลงทุน มันค่อนข้างนิ่งๆ ทำอะไรไม่ค่อยได้ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ถามว่าสภาวะที่ทำได้คืออะไร บางคนนี่นอนเลยนะ บางคนนี่อาจจะต้องนอนพักฟื้น บางคนทำอะไรไม่ได้ บางคนต้องอยู่นิ่งๆ นั่นเอง แต่ว่าที่ผ่านมาพูดไปแล้วเรามาพูดถึงเดือนพฤศจิกายนบ้าง พฤศจิกายนเนี่ยเป็นยังไง พฤศจิกายนเนี่ยถามว่าบางทีเรามีอารมณ์ที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ผมจึงบอกว่า ราศีกรกฎเนี่ยต้องควบคุมอารมณ์ให้ดี แต่ว่าอารมณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมีเรื่องปะทะ มีเรื่องที่ขัดแย้ง มีเรื่องที่ เหมือนกับว่าถ้าเราเพียบไอ้ผมพูดผิดหลายคำเลยนะ เพราะว่าวันนี้ เผอิญว่าคอไม่ดี จะบอกว่า มันดูเหมือนว่าหยุดนิ่งๆอ่ะทำอะไรไม่ค่อยได้ แล้วพอมาดูเดือนปัจจุบันก็คือเดือนพฤศจิกายน มันคล้ายๆเหมือนกับว่าเจอคนพาลก็แล้วกันเรียกอย่างนี้ดีกว่า เจอคนพาลหรือตัวคุณพาลเองก็ไม่รู้ มันหมายถึงว่ามันอยากจะเอาชนะ มันอยากจะทำอะไรแล้วมันทำไม่ได้ มันบางคนเจอคนพาลในที่นี้มันแปลได้สองอย่าง ว่าตัวคุณพาลหรือว่าตัวเขาพาล ถ้าตัวคุณพาลนี่ก็คือ บางที คุณก็น่าจะรู้อย่างบทสรุปอยู่แล้วว่าถ้าคุณพาล ถ้าคุณคิดจะเอาชนะ คุณอยากจะดื้อหัวชนฝา คนอื่นก็ต้องหนีจากตัวคุณไปหมด ทำให้ คนอื่นเนี่ยเขา ต้องหนีออกไปจากตัวคุณ ทำให้คุณไม่มีคนที่จะรัก ไม่มีคนที่จะเข้าใจคุณ นั่นเองนะครับผม แต่ว่าถ้า คนอื่นพาลกับตัวคุณล่ะ ก็ประมาณนั้นนะ เนี่ยแหละ ไพ่ใบสุดท้ายก็คือ แต่ผมจะบอกนะ ไอเดือนก่อนที่จะถึงเดือนตุลา ตอนนี้สะพานสมาธิมันแบบเวียนๆนะ ก่อนเดือนตุลาเนี่ย คือมันไอ้สี่ดาบเนี่ยทำให้คุณหยุดนิ่ง ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็มีปัญหาเยอะ ส่วนไพ่ใบที่สองก็ทำให้ไอ้นี่ มันทำให้แบบเนี่ย หยุดนิ่งอยู่ที่แล้วไม่พอ แล้วยังทำให้ เขาเรียกว่ามีปัญหากับผู้อื่นอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ จนทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาทำอะไรไม่ได้ แต่ว่า ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับ มันมีทางไหนบ้างที่จะทำให้คุณออกไปได้ มันไม่มีทาง ยกเว้นพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางทีต้องปลีกวิเวกไปเข้ากรรมฐาน เข้าหาธรรมะ หรือบางทีก็ต้องมี อะไรประจำใจ เขาเรียกว่าศาสนาประจำใจหรือเครื่องเยียวยา เพราะให้นี้คือการปลีกวิเวกอย่างเดียวเลย หรือพึ่งเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พึ่งเข้าหาธรรมะอย่างเดียว ในช่วงที่ถัดจากเดือน พฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยยังไงมันมีประเภทพวกนี้เกิดขึ้นแน่นะครับผม ประเภทพวกนี้คืออะไร ก็คือยังไงหลังจากเดือนพฤศจิกายนหรืออาจจะก่อนหน้านั้นแล้วด้วย ยังไงคุณต้องเข้าหาธรรมะ บางคนถึงกับขั้นบวชหรือวิปัสสนากรรมฐาน ถามว่าดีไหม บางคนว่าอ้าวหมอมาทำนายแบบนี้ได้ไง อ้าว ก็ บวชไม่ดี ยังไงนะ เขาจะบอกว่าต่อให้คนที่มีปัญหาหรือไม่มีปัญหานะ ยังไงถ้าคุณบวชนี่ไม่ใช่หมายถึงให้โกนหัวบวชนะ ก็หมายถึงว่าถ้าคุณเข้าไปวิปัสสนากรรมฐานไปเข้าสู่ธรรมะ บางคนไม่ต้องไปวัดก็ได้ แต่ว่า ยังไงมีธรรมะประจำใจศึกษาหลักปรัชญาฟังเทศธรรมะอะไรยังไง มันดีแน่นอนนะครับผม แต่ยังไงชีวิตคุณก็ต้องก้าวเข้าสู่ตรงนี้ปลีกวิเวก อย่าไปมีสังคมที่มันเฮงซวยครับพูดง่ายๆ มากเกินไป บางทีการอยู่คนเดียวกับหมาตัวหนึ่ง เขาพูดตรงๆนะ ยังดีกว่าคุณอยู่คน10คนแต่นิสัยเหมือน หมาลักกัด ใช้คำนี้นะ เอาไป100คนได้แต่เหมือนหมาลักกัดคุณยิ่งแย่ ใช้คำนี้ผมพูดตรงๆแล้วตอนนี้สมาธิผมเริ่มแบบ คนมันมาเยอะนะ คนเริ่มกลับบ้านหมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปทำธุระอีก ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับผม ใครที่ผมก็จบไปแล้วแค่นี้ ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 นะครับผมก็ไลน์ดี tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ไลน์ดี tharush256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีหรือจะเป็นโง่เฮงผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีโง่เฮงมีประกาศจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีโนธรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมก็ไม่ใช่หมอดูเถื่อนนะครับผม ก็ดูผ่านทางโทรไลน์โค้ดผ่านทางโทรไลน์สดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ก็ให้ผมเป็นหมอดูส่วนตัวเป็นคนที่ดูให้คุณส่วนตัวเป็นโค้ชส่วนตัวทางโทรไลน์ดูลายมือพระเยซูโงเฮงแล้วก็จะดูอย่างใดหนึ่งก็ได้ ดูเรื่องการงานการเงินโชคลาภความมั่งคั่งรวยหรือความรัก หรือเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับผมผ่านทางโทรไลน์นะครับผมก็ไลน์ดี tharush256 ตั้งข้อความล่างคลิปด้านล่าง ไลน์ดี tharush256ก็คือ add มา หรือจะเป็น Line OA ก็คือทักลิงก์มานะครับผม2ช่องทาง ถ้า Line OA จะเป็นช่องทาง แค่ทักลิงก์มาก็ทักเข้ามาเลยจะเป็นธุรกิจหน่อยนึง แต่ถ้าเป็น Line OA ก็เป็นเพื่อนกัน เอ้ยถ้าเป็น Line tharush256ก็เป็นเพื่อนกัน ถ้าเป็น Line OA ก็ มันจะเป็นธุรกิจหน่อยนึงแต่ว่ามันรับได้ไม่จำกัดถ้าเป็นไลน์tharush256มันจะรับได้จำกัดแต่ว่าก็ยังรับได้อยู่นะครับ ใครว่าคิดแล้วมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็มาได้ก็มาเป็นให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเหมือนกันแต่จะเห็นตัวกันเป็นแบบโต้ตอบกันเป็นแบบนี้เลยไอ้โต้ตอบกันเป็นเลยนะครับผมก็ แบบเห็นตัวเป็นโค้ชกันยาวๆแบบลายมือพี่ซิงเห็นตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบ VIP ที่สำนักงานนะครับผมแบบ ยาวๆกันไปหรือจะเป็นแบบธรรมดาที่สำนักงานลายมือพี่ซีจบกับเรื่องชั่วโมงครึ่งสองแบบแบบลายมือไอ้แบบ VIP กับแบบธรรมดาสองแบบนะครับผมแล้วแต่ขอ location ขอที่อยู่มาได้นะครับใครที่ต้องการมาที่สำนักงาน ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยถ้ามาคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจะส่งมาเรื่อยๆฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดถูกใจวันนี้เราเองเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ